สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily ในช่วงเย็นนะครับผมนะฮะก็ ก่อนกลับวันนี้นะครับนะหลังจากที่งานปูนนะฮะก็มีคนช่วยเยอะมากเลยวันนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับนะฮะ พรุ่งนี้มาลุยกันต่อในส่วนของงานปูนนะฮะแต่ก่อนที่อดิศรจะกลับนะ มีภารกิจนะฮะ ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับในช่องเรานะครับเป็นแอดมินประจำช่องนะครับพี่เล็กวันสกรหรือ ลุงพลป้าแตนจะเรียกว่าพี่เล็กบางพีนะครับนะหรือพี่อนุวัฒน์ก็จะเรียกพี่เล็กบางพีนะฮะก็เพื่อนก็มีน้ำใจอยากจะอุดหนุนช่อง adisornfamily นะครับผ่านนุกกี้นะฮะก็สั่ง สินค้านะครับนะเป็นของกินเล่นนะครับให้กับเด็กๆกันนะฮะเดี๋ยวแอดเอามาให้ดูนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็น คอนเฟลกนั่นเองนะครับสี่กระปุกเลยนะครับนะจากพี่เล็กนะฮะวันสกรนะครับ นะเดี๋ยวเราเอาไปให้ป้าแตนกันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะฮะ นี่ อร่อยครับอร่อยนะฮะ ใครอยากสั่งนะสั่งกับนุกกี้ได้เลยนะ เอ็น ยู เค เค วาย สี่สามสองหนึ่ง นะครับนุกกี้นะฮะ แอดไลน์นะฮะ เดี๋ยวไปหาป้ากันครับ บรรยากาศดีนะครับ เมื่อกี้ป้านั่งทานข้าวนะฮะแอดก็เลยยังไม่ได้มาให้เนาะตอนนี้ป้าทานอิ่มแล้วนะฮะ
อะไรเนี่ย
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตัดลงอีกแล้วอ่ะใครจะมอบอะไรให้ใครอีกแล้วเนี่ย
<laughs> นะ
อืม
โอ้โหเอาชาเย็นมาแล้ว
มี ครับชาเย็นไม่ใช่นะฮะ
มอบอีกแล้ว
พอดีผู้ใหญ่ใจดีพี่พี่เล็กบางพี
ครับผม
อ่าหรือหรือพี่วันสกรนั้นนะฮะ
อืม
ก็อุดหนุนอ่าซีเรียล นะครับให้กับน้องน้ำมนต์น้องโอมนะครับก็ผ่านช่อง
โอ้
adisornfamily นะที่เราเอามาขายเนาะใครอยากจะ ทานนะครับก็สั่งได้นะครับอันนี้
อันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับ
ลืมถามมาด้วยสิ
โอ
<laughs> ให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งราคาในชุมชนอีกทีนะครับนะเป็นนุกกี้นะครับประสานมา
้ อืม ที่ฝากมาให้น้องน้ำมนต์
อ่ะ ขออนุญาตมอบให้กับป้าแตนนะฮะ
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
ให้กับพี่เล็กพี่เล็กวันสกรมอบให้น้องน้ำมนต์น้องโอม
พี่เล็กวัน พี่เล็กวัดวัดสกร
ใช่ก็คือพี่เล็กบางพีที่ป้าแตนเรียกเป็นซีเรียลครับป้าแตน
อันนี้คืออะไรอ่ะ เรียกบางพีที่ส่งลอตเตอรี่ให้ประจำนะ
ใช่คนเดียวกัน นะฮะแต่
อันนี้คืออะไรนะ
ซีเรียลครับนี่
โอ้
กินเล่น
ชอบมากเลยแหละ
กินเล่นก็ได้ทานกินกับนมก็ได้
เทใส่นมใช่ไหม
ใช่กินได้หมดนะ
สงสัยจะหวานปากเลยค่ะเนี่ย
ไอ อร่อย
ที่น้องโอมชอบกินไงป้าวันนั้นที่บอกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ไม่มีซีเรียลเหรอวันนั้นเขาถามอร่อย
เออ ป้าลองแกะทานดูก็ได้อร่อย
ชอบกินซีเรียล
กินเล่นยังอร่อยเลย
ป้าคงจะไม่แก่ทานเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะไม่เต็มที่
อ๋อ
งั้นให้ลูกเต็มที่เลย
ครับผม
ก็ถ้าเป็นซีเรียลยอมสละให้
อ๋อมีจดหมายด้วยเหรอ
ไม่ไม่เป็นพิมพ์
เขาเขียนไว้
เขียนชื่อไว้กลัวลืมนะฮะน้องน้ำมนต์น้องโอม
มโนม เรียกบางที
อืม
ชอบอยู่แล้วแหละ
อ่า
ครับ
เขาชอบกินซีเรียลกับนม
เห็นเห็นตั้งแต่ป้าตอนที่ซื้อให้เด็กๆ ตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็นเรื่องกับพี่เมย์นะฮะ
อื ม
อืม
ทางอะไรเป็นซีเรียลเขาเอาหมดเลยตอนเช้าแล้วไม่กินอย่างอื่นกินข้าวกับซีเรียลแล้วไม่กินข้าวไม่กินกินแต่ซีเรียลกับนม
อื ม
อื
ครับ
ม
อืม เป็นเด็กยุคใหม่
ครับผม
นะฮะกัปตันกินซีเรียลไหมฮะ
ก็อยากกินอยู่ครับถ้า
แต่ผมกินกี่เท่านะไม่เอากี่เท่า
โอ้
กินกี่เท่าเลยเด็ก
อ่ะก็
กี่เท่ายัดปาก
มอบแล้วนะครับพี่เล็กนะครับเรียบร้อยนะฮะ
แต่ไม่ตาย
ฮะ
อืม
แม่เอากี่เท่ายัดปากเด็กแต่ไม่ตาย
โอ
รอดรอด
้ ก็หลาย ๆ ท่านนะฮะก็หลังจากที่ช่วยงานคุณลุงนะครับ ก็มาทานข้าวกันนะครับ ที่ครัวชุมชนกลางนะฮะมีกัปตันก็
ครับผม
ได้ทำงานแทนช่างพงนะฮะหนึ่งไปปิดงานนะฮะเปลี่ยน
ครับไปปิดงานมานิดนึงครับเมื่อกี้
ปิดงาน
ครับผมถ้าไม่ได้ผมไม่เสร็จครับ
ใช่ไม่ได้กัปตันไม่เสร็จจริงๆเพราะลุงพลก็ยังอันนั้นอยู่นะฮะยังอ่า
ครับผม เป็นคนกล่าวไว้
มันเป็นประจำแหละ
ครับผม
เออ
ต่อไปกลับมาก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็แหละ
เฮ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้
ต้องปิดท้ายตลอด
ครับ
พรุ่งนี้เราต้องระวังบ้านของพี่แอน
ใช่ใช่
ต้องต้องระวังเรื่องไวเมดนะฮะ
ไวเมดเราพยายามให้หัวมันจิ้ม
ใช่
พรุ่งนี้ก็เทอีกเหรอ
ดินไว้ก่อน
เทต่อเนื่องเลยครับ
ครับของพี่แอนครับพรุ่งนี้ป้า
แล้วมีกี่หลังอ่ะ
ของพี่แอนหลังหนึ่งครับ
น่าจะสองหลังก่อนครับปีนี้
อ่า
ปีนี้สองหลังก่อน
ครับ ของกัปตันนี้ยังรออยู่ฮะรออยู่
ผมผม
ป้า
จะเทวันไหนนะ
ป้า
กัปตันไม่มีวางอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ป้าแคะแคะ
แค่
แคะมาเทก่อน
แค่มาเทก่อน
แค่มาเทก่อน
ครับ
แคะเลย
จริงเหรอ
ทุ่มทุน
อุ้ย
เพราะว่าหมดเยอะมากรู้สึกว่าเดือนนี้
ผมปีนี้
ซ่อม
หมดเยอะ
น่าจะปีนี้น่าจะยังหมุน
แต่
ซ่อม
ไม่ทัน
แต่ยอมทุ่ม
ยอมทุ่ม
เพื่อเท
อืมปรึก
เทปีนี้ปีหน้าไม่ต้องเท
ปรึกษาลุง ปรึกษาลุงจิมแล้วใช่ไหมค่าโอ้ย น่าจะไม่เกินงบ
ไปเทปีนี้ปีหน้าก็ไม่ต้องเทนะ
<laughs>
ครับผม
ถูก ดีไม่ดีนะ เออ อาจจะถูกก็ได้นะทีปีนี้กับตัน คิดดูดีๆนะ
ครับผม ครับ
<laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ก็แซวๆกันเล่นนะฮะ
ฝั่งนู้นโกโกวาก็ไม่ดีรอนะพี่นะ
ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาชมคลิปให้นะฮะ นะ เอ้า ไปอีกแล้ว รถสายตรวจ นะฮะ รถประจำตำแหน่งมีคันเดียวที่ชุมชนยูทูบเบอร์เรานะฮะเอ๊ะแต่ก่อนผมเห็นพี่แอนก็มีรถแบบนี้นะ ไปไหน
ที่จริงพ่อฟื้นจะจะขนมาให้แต่นี้มันเต็ม
อืม เต็ม
ใช่ค่ะ ก็เลยว่าน่าจะเป็นเที่ยวหน้า
อ๋อ
เออ เที่ยวหน้า
ผมเราว่าอยู่ทำไม
จ้ะ
มีกุ
เพราะว่าเพราะว่าป่านนี้มันคงจะยางแบนแล้วแหละ
อ๋อ จะยางแบนแล้ว
ลมมันคงออกหมดแล้วแหละตั้งสองสามล้อเลย
อ่า ขายเลยครับ
ไม่ได้ขายไม่ได้ไว้ขี่
<laughs> ขายไม่ได้
ไว้ขี่ เพราะว่าเราต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
เอ้ย
เดี๋ยวเกิดเราขนหินขนทรายเราก็ขนได้
รอ แล้วมอเตอร์ไซค์ห้างๆขายยัง
เออ เดี๋ยวแม่มาต่อยเขาจะซื้อขอซื้ออยู่
รอ โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะกินดู
เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ไหมแม่มาต่อย
ฮะ นี่ไง
มอเตอร์ไซค์ห้าง
แดจังกึม
แม่แม่มาต่อยเขาติดต่อไว้แล้ว
ถาม ถาม
อ่าแต่แต่ยังไม่ได้ตกลงราคา
ถามพี่แอนว่ารถอันเนี้ยไปไหนแต่ก่อนเห็นขี่อยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังไม่เอามา
ว่า แม่มาต่อยจะให้เท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เรียก
จากกกอก รถเต็ม รถพ่อฟื้นน่ะเต็ม ยังไม่เอามา
ใช่ให้เขาเอาไปซ่อมไปทำซาเล้ง
อืมให้นายกินไปเถอะกัปตันน่าสงสารจะตาย
เออ ฮะ
อยู่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ดีเนาะเขามีคนช่วยถือ
เฮ้ย
เขาก็เลยเดินกินได้
สบาย
สบายเลย
ถ้าผมเป็นกัปตันผมเอามาใช่เอามาทั้งครอบครัวเลย
ใช่ไหม โอ้โห
ลูกลูกสาว
ที่จริงที่จริงจะให้แกใส่มาแต่ว่า
ลูกสาวกล้องหนึ่ง
เออ
เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นมันเต็ม
ลูกชายกล้องหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ซิงค์ล้างจานเตาแก๊สเราเอาของที่
นั่นเอฟ ซีน่าจะดูแบบว่าภาพผลกันเลยทีเดียว
ไว้ใช้เพราะถ้าเราทิ้งไว้นั้น เสียแน่นอนเลย
เสียเสีย
เออ เราไม่ได้ใช้อ่ะ
เฮ้อตาเด็ด
ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะพี่แอน
ใช่นั่นแหละ
ต้องต้องขนมาแล้วล่ะ
ฮะ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้ป่ะ
เออ
อ่ารถรถรถไฟฟ้าแบบของแอดไนเนี่ย
<laughs> ไม่เขาบอกว่าไม่เห็นรถไฟฟ้าหมอบอกว่า
ยังไม่ขนมา อืม
เพราะเพราะฟื้นอาจจะขนมามันไม่มีที่วางเมื่อวาน
นึกว่าขายแล้ว
อุ้ยทำไมกล้องผม
อืม
เออ
ถ่ายพี่แอนเป็นแบบนี้
ฮะมัวเหรอ
ผมตกใจหมดเลย
โอ้โห
อะไร
สรุปก็คือยังไม่ขายนะ เอาไว้ก่อน
ไหน
ไอ้รถไฟฟ้า
ขายทำไม เอฟ ซี เขาอุตส่าห์ให้เราอย่าไปทำลายเขาโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ พูดง่ายๆว่าคุยกันเรื่องรถไฟฟ้าพี่แอน
อ่า เพราะว่าบางทีเราเอามาเราก็ไว้ใช้งานได้เวลาเรา
อืม อื ม
เออเขาบอกลุงบอกเอานู่นอ่าลุงบอกไปขนนี่
อืม
เออ ช่างบอกว่าเอาไปเอาอันนี้ให้หน่อย เราก็เอาน้ำมาเสิร์ฟคนนู้นคนนี้เราก็ใช้รถไฟฟ้า
อืม
อย่างน้อยๆอ่ะเราไป
ได้
ใช่
ถ่ายคลิปอยู่ตรงนู้นเรา
เออ
อืม
รีบวิ่งมาอัพตรงนี้บิด
ใช่เราก็
ใช่
อุ้ยบางทีเรา
มาเลย
อืม
เดินไปนู่น
แป๊บเดียวมันจะสะดวก
มัน
เออ
ถ้ามีรถไฟฟ้า
มันจะสะดวก
เห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ลุงบอกว่าเอาไปหาอะไรนะ
เกียง
เกียงไปหา
เออ
ไออะไรนะ
อุปกรณ์ เราเรามาเรามาเอาอะไรด้วย
โอ้โห ไอเราจะเดินต้องให้แอดไนกับคนที่เขามีรถไฟฟ้า
เฮ้ย ไม่เรามาเราเรามาขนอิฐก็
เดี๋ยว เราต้องเดิน
เออ
ขนนะ
ผมถ้าผมถูกรางวัลงวดนี้ผมจะซื้อรถไฟฟ้าให้พี่โจ้คันหนึ่ง
โอ้โห
จริงเหรอ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลอะไรระบุด้วย
โอ้โ
อุ้ย
กัปตัน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
หรางวัลอะไรรางวัลอะไร
เอาฟังไว้นะครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
นะ
ครับผม
คลิปนี้จะเป็นพยานมัดตัวคุณนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น
รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
อืม
จะซื้อรถไฟฟ้าให้พี่โจ้คันหนึ่ง
จะซื้อรถไฟฟ้าให้โจ้นะครับ นะ ถ้าถูกนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นกันนะฮะอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
หายใจเลยเหรอ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่บ่าวสอนบ้านจำปาดงเนี่ยลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ
นี่สินเยอะครับ